สวัสดีค่ะ มีรถ SUV สภาพสวยมานำเสนอกันอีกแล้วนะคะ Honda CR-V เครื่องยนต์ 2,000 เกียร์ออโต้คันนี้ปี 2007 ค่ะ ราคาโปรโมชั่นนะคะอยู่ที่ 299,000 บาทเท่านั้นนะคะ ภายในก็จะเป็นเบาะหนังสีครีมนะคะ Airbag ABS กุญแจรีโมทค่ะ พวงมาลัย multifunction นะคะ แอร์ระบบดิจิตอลนะคะ รถสวยกว้างขวางนั่งสบายมาก ๆ เลยนะคะ คันนี้ใช้เงินออกรถ20,000 บาทค่ะ ผ่อนสบายๆ เดือนละ 6,000 กว่าบาทเท่านั้นค่ะ ขอฐานเงินเดือนในรับรวมผู้เช่าซื้อที่ซื้อรถคันนี้ได้นะคะที่15,000 บาทขึ้นไปนะคะ ก็ซื้อรถคันนี้ไปใช้งานได้แล้วนะคะเบาะพับได้ด้วยนะคะ สะดวกสบายมากๆเลยค่ะ ด้านหลังกว้างมาก ๆเลยนะคะ เครื่องยนต์ VTEC ค่ะ 2,000 นะคะ ด้านหลังขนของได้เยอะเลยค่ะ น่าใช้สุดๆเลยนะคะสำหรับรถคันนี้ค่ะ รถที่สวยนะคะ ไม่มีอุบัติเหตุนะคะ รถเพิ่งเข้ามาใหม่เลยนะคะ ยางใหม่ด้วยนะคะ คุ้มมากๆเลยค่ะ ได้รถคันนี้ไป เบาะหนังสีครีมค่ะ สีสวยมากๆเลย Airbag คู่ แอร์ดิจิตอลพวงมาลัย multifunction เบาะพับได้ต่างหากค่ะ 299,000 บาท ออกรถไม่ยุ่งยากเลยนะคะ โทรสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะคะ ผ่อนสบายๆ เดือนละ 6,000 กว่าบาทเท่านั้นค่ะ Honda CR-V เครื่องยนต์ 2,000 เกียร์ออโต้คันนี้ปี 2007 ค่ะ สนใจยังไง โทรสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะที่เบอร์ 092 5050858 ติดต่อแอมค่ะ